สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องKhaopunHappyนะคะ กับพี่ข้าวปั้นนะคะ วันนี้พี่จะพามาเล่นเกมหอคอยกาแฟนะคะ ก็ไม่ยากเลยนะคะ แค่กระโดด obby นะคะ นี่ตัวเกมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ให้กระโดด obby ขึ้นไป อันนี้จะเป็นเกมผ่อนคลายนะคะ ผ่อนคลายผ่อนคลายนะคะ เพลงก็ชิวๆแบบคนทำจะนอนหลับแล้วโอเค อันนี้ก็ต้องกระโดดกระโดดข้ามนะคะ กระโดดข้าม อ่า จะรีบแล้วกันนะ ปีนบันไดขึ้นไปนะคะ ปีนขึ้นไปอีกนะคะ อันนี้ต้องทายนะคะ ว่าจะเลือกตรงไหน เราก็จะ อุ๊ย ตรงนี้ไปได้ค่ะ สี สี อันนี้ไปได้นะคะ แล้วก็บินขึ้นไปเลยนะคะ บินขึ้นไปเลย อุ๊ย อันนี้ยากไหมอ่ะ อันนี้ยากนิดนึงนะคะ แต่มันก็ง่ายอยู่นะ นี่ ไม่ยากเท่าไหร่ อุ๊ย เกือบตกแล้วทุกคน คือทุกคน เกมนี้คือตกแล้วต้องเริ่มใหม่เลยนะคะ ไม่มีจุด checkpoint เลยนะคะ ต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่ข้างล่างเลย ถ้างั้นพี่จะพยายามไม่ให้ตกแล้วกัน ถ้าตกนี้น่าจะนาน เฮ้ย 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 อย่าตกนะ อย่าตก โอเค เขาวงกตหรือเปล่าไม่รู้ ซิกแซก เขาวงกตซิกแซก โอ้ย โอ้ย เกือบตก เก็บแหลกเลยนะทุกคน ว้าว น่ากินมากเลยทุกคน อันนี้ อันนี้อยู่ร้านอะไรอะ ร้าน น่าจะอยู่ร้านอะไรก็ไม่รู้นะ โห น่ากินมากเลยอะทุกคน แต่ก็กินไม่ได้นะ อันนี้เหมือนจะเป็นลิฟต์นะคะลิฟต์ ลงมาอ่า ลิฟต์ลิฟต์ลิฟต์ พี่จะตกไหมอะ ไม่น่าตกนะพี่ว่าน่าจะไม่ตก อุ๊ยอันนี้ยากอู้อู้เจ็บเจ็บเจ็บ อุ๊ย อย่าแหลกสิอย่าแหลกอย่าแหลก อย่าแหลกอย่าแหลกอย่าแหลกสิอย่าแหลก มันจะร่วงนะถ้าแหลกอะ ขึ้นไปเลยนะคะไต่บันไดขึ้นไปอันนี้เป็นคนที่เหมือนโดนย่างแล้วนะคะเป็นสีน้ำตาลเลยนะคะทุกคน เหมือนโดนย่างอะ ฮะหลบ เลเซอร์นะคะเลเซอร์อะไรก็ไม่รู้ ปีนขึ้นไปเลยนะคะทุกคน ไม่ใช่ปีนสิกระโดดขึ้นไปเลยนะคะ หุยบล็อกมันหายอะทุกคน อันนี้ง่ายๆง่ายๆแต่ว่าตายด้านนี้ด้านนี้ ง่ายๆแต่ว่า damage ลด โอ้ตกตกตก อุ้ยเกือบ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 แล้วไม่ได้ เฮ้ยเกือบตกแล้วมันจะไปยังไงอะทุกคน ไม่พี่กระโดดไม่ได้อะ พี่กระโดดไม่ได้จริงๆนะเนี่ย เนี่ยกระโดดพี่ตกโอ้พี่ตกโอ้แต่ดีนะพี่ตกไม่ไกลเท่าไหร่ โอ้มันนานแน่ๆเลยทุกคน พี่ตกอะ พี่กระโดดไปเลย damage ลดก็ไม่เป็นไรนะคะ มันกระโดดไม่ได้ทุกคนมันยากมากเลยอะตรงนั้น กี่นาทีแล้วเนี่ยทุกคน นี่ตัวนี้จะชอบบล็อกหาย อุ้ยทำไมโดนอ่ะ นี่ตรงนี้จะยากมาก เออ โอเคกระโดดเลยกระโดดไม่ได้อะพี่กระโดดไม่ได้อะพี่กระโดดแล้วนะ ยากมากเลยอะ พี่จะผ่านไปได้ไหมเนี่ย ติดอยู่ที่ด่านเดิมนะคะทุกคน เอาไงดีอะทุกคน เฮ้ย อ๋อ พี่รู้แล้ว โอ้ย พี่ก็ตายตั้งนาน เฮ้ย มัน มันขยับด้วยทุกคน เฮ้ย อย่าตกนะ อย่าตก เฮ้ย อุ้ย คุกกี้น่ากินมากเลยทุกคน คุกกี้ เฮ้ย พี่มาถึงแล้ว เอ้ย พี่ได้ชนะแล้ว สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงไว้แค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย พี่จะทำหลายๆ อี พี เลยนะคะ จะมี อี พี สองด้วยนะคะ